ศึกป้ามหาภัยเคาะหม้อไม่หยุดเดือดร้อนไปถึงเพื่อนบ้านแมวยังสะดุ้ง สำหรับเรื่องราวปัญหาจากเพื่อนบ้านนะคะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะเคยประสบพบเจอกันมาแล้ว และครั้งนี้เนี่ยเป็นปัญหาจากคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ ที่มีพฤติกรรมชอบเคาะหม้อเคาะกระทะนะคะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน เคยไปคุยกันแล้วเจรจาก็แล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังมีพฤติกรรมเช่นเดิมค่ะ โดยบนโลกออนไลน์นะคะ ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอเผยให้เห็นพฤติกรรมของคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ ที่กำลังเคาะหม้อตรงอ่างล้างจาน พร้อมกับระบุข้อความประกอบคลิปนี้นะคะ บอกว่าป้ามหาภัยสายเคาะ หลังเป็นข่าวแทนที่จะปรับปรุงและเลิกพฤติกรรมที่ก่อความรำคาญให้กับเพื่อนบ้าน ที่ไหนได้ทุกวันนี้ยิ่งเป็นหนักกว่าเก่า จนคนละแวกนี้อยากจะย้ายหนีกันหมดเพราะเอือมระอาสุดทนแล้ว โดยเสียงเคาะนี้นะคะไม่ได้มาระยะสั้นๆ แต่เคาะดังมาเป็นระยะเวลานานแล้ว เสียงดังรบกวนบางรายเนี่ยถึงกับนอนไม่ได้ เพราะว่าบางครั้งตีสี่ก็ยังเคาะ ชาวบ้านก็เคยไปจับมือคุยกันดีๆแล้ว ก็ยังเคาะต่อเนื่อง โดยเวลาเคาะเนี่ยชาวบ้านบอกว่าจะมีช่วงตีสี่ที่แกตื่นขึ้นมาทำกับข้าว จากนั้นก็จะเป็นเจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงสิบเอ็ดโมง บางวันก็จะมีช่วงบ่ายสามด้วย ทำเอาชาวบ้านเดือดร้อนกันมา สองถึงสาม ปีแล้ว ไม่ใช่แค่คนที่เดือดร้อนนะคะ แม้แต่แมวเนี่ยก็ยังสะดุ้งตกใจกับเสียงเคาะไปตามๆกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็เคยไปทำการแจ้งความแล้ว ตำรวจก็มาเตือนแล้วก็แก้ไขไม่ได้ ยังทำพฤติกรรมเช่นเดิม โดยคุณป้าสายเคาะท่านนี้นะคะ ชื่อว่านางระเบียบ อายุ เจ็ดสิบสาม ปีค่ะ แกก็บอกว่าแกยอมรับว่าเคาะหม้อจริงๆ เคาะเพื่อสะเด็ดน้ำหลังทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เคาะแค่ไม่กี่ครั้ง ไม่ได้เคาะพร่ำเพรื่อ จะเป็นช่วงเวลา เก้าโมงถึง สิบโมงเช้า ส่วนตัวคุณป้าระเบียบเนี่ยอยู่ที่นี่มากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว แล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครยกเว้นบ้านหลังนี้นะคะ ส่วนชาวบ้านคนอื่นๆเนี่ยเขาเข้าใจว่าเป็นการเคาะเพื่อสะเด็ดน้ำทำความสะอาดนั่นเอง และส่วนที่บอกว่ามีการเคาะตอนตีสี่เนี่ย ป้ายืนยันนะคะว่าไม่เป็นความจริงค่ะ เรียกได้ว่าปัญหานี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆ แต่ความจริงแล้วไม่เล็กเลยนะคะ ถ้าคุณป้ามีพฤติกรรมเช่นนี้จริงๆเนี่ย เชื่อว่าเป็นใครก็ทนไม่ได้นะคะ แล้วก็ยังไงเนี่ยก็ต้องมีการเจรจาการสอบสวนให้แน่ชัดว่าความจริงคืออะไรกันแน่นะคะ จะได้หาทางแก้ปัญหากันต่อไปได้ค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ